สนับสนุนโดย เครื่องดื่ม GSD ตราสมเกาหลีตังกุยจับ มณีโซเชียลคอมเมิร์ซระบบจัดการร้านออนไลน์อย่างมืออาชีพบนแอปแม่มณี เรื่องชาอย่าปล่อยให้ฉีดเมทิโคบอลมีตัวยามีโคบารามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ กาแฟรอยัลคอฟฟี่อาราบิก้าหอมเข้มเติมเต็มทุกเวลา สบู่ราเบน สบู่คุณภาพใช้แล้วจะติดใจ ลามิน่าดิจิทัล ฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์บ้านและอาคาร
สวัสดีค่ะไซมาดามฟินนะคะพบกับช่วงนาทีทองฉลองครบรอบ 6 ปีของน้ำหอมมาดามฟินกันอีกแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนว่าลูกค้าอย่าเพิ่งหนีหายจากทรายไปนะคะ ใครที่กำลังจะเลื่อนผ่านหยุดฟังทรายก่อนทรายมีกลิ่นพิเศษมานำเสนอ และที่สำคัญเนี่ยนอกจากกลิ่นพิเศษแล้วยังมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ วันนี้นะคะทรายมากับกลิ่นใหม่ล่าสุดของมาดามฟิน ซึ่งจะบอกว่า set box ตรงนี้นะคะ มีมาจำนวนจำกัดมากๆ ตัวนี้นะคะ น้ำหอมมาดามฟินนะคะกลิ่นโซเซ็กซี่1ขวด แล้วก็โลชั่นนะคะกลิ่นโซเซ็กซี่อีก 1 หลอด 2 item วันนี้มีแค่ใน set box นี้เท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะ body oil มีกลิ่นหอมอ่อนๆของกลิ่นโซเซ็กซี่ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นตัว Secret Oil เป็นตัวที่สาวๆ ตามหากันเยอะมาก เพราะว่าเป็นตัวหยดสำหรับชุดชั้นในนะคะ 4 ชิ้นตรงนี้นะคะ จ่ายเพียงนะคะ 1,290 บาท และยังไม่พอนะคะ ใครที่โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมใส่แถมโลชั่นกลิ่นพิเศษให้ทันทีอีก 3 หลอดนะคะ รวมไปทั้งหมดนะคะ 7 ชิ้นตรงนี้เนี่ยมูลค่าทั้งหมด 4,630 บาท แต่วันนี้ลูกค้าจ่ายเพียง 1,290 บาทเท่านั้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้เลยทันทีที่ 021146466 นะคะ หรือ add ไลน์ไปเลยที่ @fin3 นะคะสำหรับสาวๆ คนไหนที่กำลังอยากได้น้ำหอมกลิ่นโทนเซ็กซี่ที่สามารถฉีดได้ทุกวัน everyday look นะคะ แนะนำเป็นกลิ่นนี้เลยนะคะ ซึ่งมาดามฟินเนี่ยได้คุณเดียวลิสลาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นไม่ผิดหวังแน่นอน add ไลน์ไปเลยที่ @fin3 นะคะ หรือโทรนะคะ 021146466 ค่ะ และโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ พศ 2564 นะคะ ไปจนถึงนะคะ 30 พฤศจิกายน พศ 2564 ค่ะ set box มาดามฟินแบบนี้นะคะ มีจำนวนจำกัดจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยทรายขอให้ทุกคนทันและขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ add ไลน์ไปเลยที่ @fin3 หรือว่าโทรนะคะ 021146466 ค่ะ
นั่นแน่พญานาคพร้อมดื่มหน่อยไหมคะ
มันดียังไง
ดี เพราะมี
ถั่งเช่าสกัด กระชายดำสกัด ตังกุยสกัด
เพราะมี
ถั่งเช่าสกัด
ซ่าสดชื่น ดื่มเลย
เครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคพร้อม
ไม่มีแอลกอฮอล์
นี่ใช่ไหมคือความรัก ใช่หรือเปล่า
ใช่ ไม่ต้องกังวลว่าเชื้อโรคจะเข้าปาก ใหม่แปรงสีฟันเด็กโคโดโมที่ช่วยลดการสะสมไวรัสแบคทีเรีย และช่วยลดการสัมผัสเชื้อโรค มั่นใจยอดขายอันดับหนึ่ง
มาเป็นครอบครัวโคโดโมะกันนะ
ลูกค้าดีแท็ใช้ดีมีคุ้มใช้ดีแท็ Reward Point เริ่มต้นที่9 point ลุ้น Honda City Galaxy Z Flip 3 5G หรือแลกของรางวัลมูลค่ารวมกว่า 67 ล้านบาท แจกใหญ่ จัดหนัก 15 พฤศจิกายนถึง 31 ธันวาคมนี้ ใช้ดีมีคุ้ม
ดีแท็1บาทได้1 point
โซโล โซโล กุญแจสารพัดล็อก โซโล เครื่องมือสารพัดช่าง โซโล สารพัดเครื่องมือสวน โซโล อักษรอังกฤษ 4 ตัว SOLO โซโล
มีประโยชน์จัง เราเหรอ เปล่า อิชิตันกรีนทีเอ็กซ์
ขวดเนี้ยมีประโยชน์ใหม่อิชิตันกรีนที X วิตามินซีและ A อร่อยสดชื่นได้ประโยชน์
คนเราเป็นหวัดได้ทั้งปี เมื่อเป็นหวัดดีคอเจน ตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาลีเอตบรรเทาหวัดน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สู่ผิวในฝันที่ดูกระจ่างใส รู้สึกผิวกระชับอิ่มฟู ให้ผิวในฝัน ไม่ได้อยู่แค่ในฝัน Red Night Moisturizer ด้วยสารสกัดจากสนญี่ปุ่นและกุหลาบ 5 ชนิด Sleep รับผิวดูใสใน 1 สัปดาห์ แล้ว Wake Up อัพผิวสวย ใหม่ Red Foundation Powder จาก Oriental Princess
เบื่อไหมกลิ่นปากใต้แมส ทนทำไม ผมเปลี่ยนมาใช้ Salz Original ที่มีเกลือ hypertonic salt ล้วงลึกแบคทีเรียต้นตอกลิ่นปาก ไม่แถไปทางอื่นแล้วครับ
SALZ New York in Christmas time ยกขบวนความสุขนิวยอร์กพิซซ่า แป้ง homemade อร่อยไซส์ยักษ์ ใหม่สี่หน้า special เฉพาะที่ร้าน The Pizza Company เท่านั้น
ถ้าแชมพูของคุณให้แค่ความหอม เจอลมปุ๊บ ผมก็ยุ่งทันที จบทุกดราม่าผมด้วย Rejoice 3 คุณค่าในหนึ่งเดียว ช่วยให้ผมหอม นุ่มสลวย และช่วยบำรุง Rejoice
7:30 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้ถ้าจัดรายการร่วมกับผมแสดงความเห็นเข้ามาถ้าเป็นช่วง8 โมง